เดี๋ยวเกมหน้าขอถอนให้ก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีคะแนน เกินพี่
เออ
ครับผม
ในระหว่างนี้ที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็เตรียมสัมภาษณ์นะครับสำหรับทีมงาน ก็ทีมงานส่วนหนึ่งก็สัมภาษณ์เตรียมน้องๆเข้ามาพูดคุยกันอีกทีมงานส่วนหนึ่งก็จะนั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนี้
ครับผม
ครับผมถือว่าอร่อยเหาะกันเลยทีเดียว โอ้ยืนกินบ้างนั่งกินบ้างถือว่าใช้ได้เลย
ครับผม
ตรงนี้นะเออหิวเลยนะ
ครับ มากับหญิงกินน้ำไม่ชื่นใจมาคนเดียวเมื่อไหร่กินลูกปืนผมนะครับ
เฮ้ยเป็นไง ไม่ผิดหวัง
กินแดงครับตรงนี้ตบแดงกินดำสิ
โอ้โห
ตบดำกินแดงก่อนเสีย
เอาแล้วโอซาก้ากับเควินก็ยิงฟรีครับแบบนี้จงด้านเดนิมหรือเป็นของ KOG ครับแต่โอ้โหสี่ต่อหนึ่ง
ใช่ฮะ
ผ่านมาได้
สั่งแต่ว่าผมผมคมไงผมยิงหัวอย่างเดียวเลย
ไม่ต่างกันไม่ต่างกันเลยแต่ละทีมท้าไปแล้วมีอีกลูกมีอีกชิ้นยังมีอีกชิ้นโอ้โหปั่นโค้งๆตรงนี้ได้ไปอีกหนึ่งน็อกแล้วโยนไปเท่ากับว่าตรงนี้ถ้าเก็บได้นี่อาจจะเป็นสี่คิวจากระเบิดของโอซาก้า
แล้วสวนกลับมาได้หนึ่งด้วยเหมือนกันแล้วฟอกเอ็นแต่ภาพมาตรงนี้เหมือนเขากำ option อยู่แล้วฟอกเอ็นได้อาราดินไปก่อนน็อกดาวน์ไปหนึ่งครับแล้วฟอกเอ็นครับเก็บซาลาเปาไปอีกหนึ่งเอาแล้วครับ อี เอ็กซ์ พี เปิดมาดูดีแต่ตอนนี้เหลือไคเซอร์คนสุดท้ายครับไคเซอร์เลือกที่จะอ้อมขวามาแล้วสะบัดยิงแล้วแม็กหมดตรงนี้ครับต้อง reload ไปก่อนหนึ่งทีแล้วใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรเหมือนกันแล้วเพื่อนเขาเข้ามาชาร์จตรงนี้ซ้ำต่ออีกหนึ่งแล้วเก็บคลัชกลับมาได้ครับไคเซอร์ครับ
โอ้แล้วไคเซอร์เก็บสี่ครับ play นี้ครับละเอียดละออหน่อยนะ
ใช่ครับ
เอฟ เจ เก้า นิมุระย้อยๆไปหา เอส ซี เอ็กซ์ โอ้โห
นี่มูระครับตรงนี้ครับ เอ็น เจ็ดสิบเก้าครับใส่เข้าไปเต็มๆแล้วตรงนี้อีกหนึ่งทีไปที่ชัตอัพชัตอัพยังไม่ล่วงครับ
อีกด้านบนเครนเหลืองซึ่งเป็นจุดสูงสุดของบริเวณตรงนั้นนะจริงๆมันมันขึ้นไปโดยอัตโนมัติ NCX รอแล้วครับรอเล่นอย่างเดียวนะครับ FW สามคน
โอ้โหแล้ววงจบนอกด้วย
ใช่
ทำลายไอวอลไปก่อนฟุกี้กลางไอวอลใหม่ โดนสกายเลอร์คอไปครับแล้วภายในบ้านนี่มันวุ่นวายเกินจากพารนาเลยครับแต่ว่าทางด้านนอกเอเซวัสนาเจ้าสอรอเก็บกินอยู่แล้วจัดออกมาแล้วจัดออกมาแล้วตรงนี้ W จบสี่ไปก่อนครับเป็นจัดกับทางด้านบูเอฟชมบุรีช่วยกันเก็บครับเป็นทางด้านเอเซที่ต้องรับตรงนี้จัดจบสาม เอเซล่ากมาจบได้หนึ่งสองหรือเปล่าแล้วเจ้าสองคนสุดท้ายแล้วแชมป์ triple แชมป์จริงๆ